ค่ะ มีคุณเชอรี่เชอริตี้นะคะ ถามคุณหมอมาทาง Facebook นะคะ บอกว่าปัจจุบันอายุ 36 ค่ะ ตัดมดลูก
อืม
กับรังไข่เพื่อรักษามะเร็งโรคสงบแล้วนะคะ แต่ว่าต้องทานฮอร์โมนเอสโตรเจน
อืม
ทานแล้วมันมีตกขาวเป็นก้อนๆออกมานะคะ
อืม
เหมือนทิชชู่ ถามว่ามีวิธีแก้ไขตรงนี้หรือเปล่านะคะ หรือว่าไม่ทานฮอร์โมนต่อได้ไหมคะ
คือพอเราตัดมดลูกและรังไข่ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ตัดมดลูกรังไข่แสดงว่าเราเข้าสู่ภาวะที่เหมือนกับวัยทองนะวัยทองนะฮะ ตอนนี้พอเข้าสู่เหมือนลักษณะเหมือนวัยทองปั๊บเนี่ย ก็แสดงว่าร่างกายเราขาดฮอร์โมนขาดฮอร์โมนเราก็ต้อง ให้ฮอร์โมน แต่ให้ฮอร์โมนไปทดแทนเนี่ย ขึ้นอยู่กับว่าเขาเนี่ย ยังมีมะเร็งหลงเหลือไหมนะแสดงว่าของกรณีของเขาเนี่ยพอตัดไปแล้วเนี่ยปรากฏว่าตัวเขาเนี่ย completely เลยคือไม่เป็นมะเร็งไม่เป็นอะไรเลยหลงเหลืออยู่เพราะว่าเขามาให้ฮอร์โมนเอสโตรเจนเนี่ยก็แสดงว่า
อืม
คุณไม่มีปัญหาอะไรแล้วนะถึงจะให้ฮอร์โมนเอสโตรเจนนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ฮอร์โมนเอสโตรเจนเนี่ยที่คุณกินเนี่ย มันเป็นชนิดไหนคือปกติเขาจะกินไอเอสโตรมอนนะฮะเอสโตรมอนก็คือเป็นฮอร์โมนชนิดที่เรียกว่าเป็นเอสโตรเจนที่มันไม่ใช่เอสโตรเจนธรรมชาติโดยทีเดียว
ค่ะ ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องเปลี่ยนเป็นเอสโตรเจนธรรมชาติก็คือตัวของเอสตราไดออลนะซึ่งมีอยู่
ค่ะ
ในตัวยาเขาเรียกไซโคบิโนวาเม็ดขาว
ค่ะ
เราไปหาหมอที่รักษาไอ้เกี่ยวกับวัยทองเนี่ยเขาจะให้ยาตัวหนึ่งที่เป็นฮอร์โมนสำหรับคนวัยทองแผง100กว่าบาท นะฮะเราก็ตัดเอาเฉพาะเม็ดขาวมากิน นะครับวิธีการกินเนี่ยเราจะกินทุกวันก็ได้นะฮะกินทุกวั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 นไปก็ได้นะฮะเพราะว่าเราก็ไม่งั้นผิวเราจะแห้งช่องคลอดเราจะแห้ง
อืม อืม
ผมเราจะร่วง นะเราขาดความชุ่มชื้นในตัวเรา ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เราก็หรือว่าเราจะกินแค่ประมาณสักเดือนหนึ่งก็21เม็ด25เม็ดก็แล้วแต่เราก็เว้นให้ร่างกายเราทำลาย สักอาทิตย์หนึ่งก็ได้
ค่ะ
นะฮะวิธีการไม่งั้นว่าบางคนเขาก็กินแบบกินทีเดียวไป21เม็ดแล้วก็ไปกินวันที่1ของอีกเดือนหนึ่ง21เม็ดหรือ 25เม็ดอะไรก็แล้วแต่
อืม ค่ะ
แบบนี้ก็จะทำให้ร่างกายเราเนี่ย คงความสภาพเป็นผู้หญิงอยู่ได้นะฮะก็คือไม่มีผมร่วงช่องคลอดไม่แห้ง
ค่ะ
แล้วก็ไม่วูบวาบตามตัวอะไรต่างๆส่วนไอ้การที่เรา
ค่ะ
มีตกขาว
อืม
นะขึ้นอยู่กับว่าตกขาวเราเนี่ย เป็นอะไรนะฮะไอ้การที่ตกขาวเนี่ยถ้าเกิดว่ามันเป็น ลักษณะที่ไม่ใช่มีพยาธิสภาพเราอาจจะต้องเปลี่ยนวิธีการเหน็บ ให้ยาไอ้ยากินก็กินไปส่วนไอ้การรักษาตกขาวเราอาจจะต้อง
แยกกันอย่างเงี้ยเหรอคะ
แยกกันเราอาจจะต้องให้ตัวที่รักษาสภาพแวดล้อมภายในช่องคลอดอาจจะต้องพอเรารักษา เรื่องเชื้อราอะไรเสร็จแล้วนะพอหายแล้วเราก็มียาตัวหนึ่งสมมติยาเหน็บก็จะเป็นพวกไกโนฟอร์ก็สร้างสิ่งแวดล้อมในช่องคลอด
ค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันเกิดจากการทานฮอร์โมนไหมคะตกขาวที่คุณเชอรี่เป็น
เหน็บครับ ไม่ใช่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 
แยกกัน
ไม่ใช่ไม่ใช่เกิดจากการทานฮอร์โมนแต่กรณีที่เขาพูดเนี่ยเราไม่แน่ใจว่ามันเกิดจากอะไรเราไม่แน่ใจต้อง
ค่ะ
ไปหาหมอเขาตรวจดูก่อนว่ามันเป็นจากอะไรถ้าเกิดว่าเราคิดว่าไม่ใช่เป็นจากฮอร์โมนเนี่ยแบบที่ว่าก็คือว่าถ้าเป็นจาก
อืม
ตกขาวแบบที่บอกอาจจะเกินเชื้อรา
ค่ะ
เชื้อโรคแบคทีเรีย กึ่งไวรัสใช่ไหมฮะพยาธิ
ค่ะ
พอเรารักษาเสร็จแล้วเราก็ให้ยาเหน็บที่เป็นรักษาสิ่งแวดล้อมเนี่ย ทุกอาทิตย์ละ2 ครั้ง
ค่ะ
นะฮะ เหน็บไปเรื่อยๆเลยยาพวกนี้จะสร้างสิ่งแวดล้อมภายในช่องคลอด
อืม อันนี้ก็
อืมอืม
ตอบคำถามคุณเชอรี่ก็คือว่าที่เป็นตกขาวอยู่เนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับการรับประทานฮอร์โมนเพราะฉะนั้น
ไม่น่าจะเกี่ยวไม่น่าจะเกี่ยวอืม
เพราะฉะนั้น ทานไม่ทานฮอร์โมนต่อก็ไม่น่าจะเป็นการแก้ปัญหาตกขาวตรงนี้นะคะแต่ว่า
หรือว่า ไปหาหมอ
ใช่
ดูนะฮะแล้วก็อาจจะเปลี่ยนฮอร์โมนหรือเปล่าเป็น
อ่า
ตัวฮอร์โมนตัวแทนหรืออีกตัวหนึ่งหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ
นะแต่ว่าไม่น่าจะเกี่ยวกันจริงๆไม่น่าจะเกี่ยวกัน
อ่ะ